มาเลยจ้า เอเดสทัส โอ้โห ฉลามฟันกรรไกรโอ้โห ฟันโคตรน่ากลัวผม มาพลังเขี้ยว โอ้โห ตัวแตก ขอให้ได้เจ้านก เอ้ย ได้เป็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 51 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการฟักเจ้าฉลามดึกดำบรรพ์ที่รอคอยมาหลายวันกันเลยนะ แล้วก็จะมาทำการเปิดแพ็คเจ้าไดโนเสาร์จิ๋วคอมปี้เพื่อมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะ ตอนนี้นี่มีกิจกรรมที่ต้องใช้เจ้าตัวนี้ในการต่อสู้กันด้วย โอ้โห ข้อกำหนดอะไรก็ไม่รู้ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีอัปเกรดไดโนเสาร์ต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวเราก็มาดูเจ้าตัวนี้กันเลยนะ มาเลยจ้า เอเดสทัส โอ้โห ฉลามฟันกรรไกร โอ้โห และนี่ก็คือเจ้าฉลามปากกรรไกรนะครับผม มีปากที่แปลกประหลาดกันเลยทีเดียวนะเจ้าตัวนี้ เหมือนจะเจอที่รัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกา เจ้าตัวนี้นะครับผม มีขนาดลำตัวที่ใหญ่พอๆกับฉลามขาว นี่ดูกันชัดๆนะครับผม โอ้โห ความเท่ความน่ากลัว ดูประวัติของเจ้านี่กันนิดหนึ่ง รู้จักกันในชื่อฉลามฟันกรรไกร ฟันของเจ้าเอเดสทัสดูเหมือนจะเป็นกรรไกรสีชมพู รู้หรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้อยู่ในตระกูลเดียวกับเจ้าเฮริคอเปียน พวกมันมีโครงสร้างทางฟันที่ไม่เหมือนใครเหมือนกัน ฉลามฟันก้นหอยใช่ไหม เจ้าตัวนี้สามารถเติบโตได้ถึง 20 ฟุต ขนาดเหมือนฉลามขาวในปัจจุบัน เจ้าตัวนี้ไม่มีการผลัดฟันของมัน ซึ่งแตกต่างจากฉลามสมัยใหม่ ฟันของพวกมันจะสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะ ดูปากของมันสิ ฉลามฟันกรรไกร หุยฟันโคตรน่ากลัวผม น่าจะสามารถกัดศัตรูให้ขาดเป็นสองส่วนได้อย่างง่ายดายแน่นอนเลยนะ กินอาหารเลยเพื่อน อุ้ยปลาขนาดใหญ่ครับผม นี่ออกล่า ว้าวหุยโชว์ครับผม โดนเขมือบ งับงับสุดยอด นี่ เจ้าตัวนี้นะครับผม อัพให้เต็มๆไปเลยงา โอ้โห ดุดันโคตรๆมีเลือดที่ 1026 แล้วก็พลังโจมตี 262 มีเลือดค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แม่แต่ว่าไม่มีร่างไฮบริด ได้เวลาในการเปิดตรงนี้นะครับผม แพ็คพรีเมียม 350 นะครับผม รับรางวัลกันเลยเพื่อนอุ้ย เวโรซิเลปเตอร์ gen 2 ต่อไปเป็นแพ็กการ์ดนี้ มีโอกาสได้เจ้าทรูดอน มีคาโนเรปเตอร์ สไปโนเรปเตอร์ แล้วก็บรรดาเรปเตอร์ทั้งหลาย เปิดซองการ์ดไดโนเสาร์กินเนื้อ ว้าว ได้เป็นอโรซอรัส ซองการ์ดไดโนเสาร์กินเนื้อ เฮ้ย เจ้าคาโนครับผม โอ้โห เฮ้ยจึ๊บ ได้เป็นไพโรเรปเตอร์ซองสุดท้ายกันแล้วนะนี่ได้เจ้าตัวนี้แน่นอนเปิดซองการ์ดเจ้า3ตัวจิ๋ว ว้าวได้แล้วเพื่อนอุ้ย Legendary อยู่นี่นะครับผม มีเลือดที่ไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็พลังจู่โจมนี่ยังไม่เยอะเหมือนกันเน้นแบบว่าพลังชีวิต3ตัวนะว่าแล้วก็ฟักไปเลยนี่ใช้เวลา3วันโอ้โหกิจกรรมกำลังจะหมดด้วยนะสงสัยเดี๋ยวต้องมาเร่งเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของตอนนี้กันเถอะ VIP กันก่อนโอ้โห พอดีเลยนะเดี๋ยวเราจะลองตัวใหม่ ตัวแรกนี่ใช้ตัวถ้ำตัวที่2ใช้นี่แล้วก็ตัวสุดท้ายอุ้ยไฮบริดเจ้าตัวนี้เลยเพื่อนมาเลยจ้าโอ้โหเริ่มมานี่โจมตีทีเดียวตายว้าวหมึกสะบัด เจอเจ้านี่อุ้ยโจมตี300ไม่แรงเท่าไหร่นะพลัง2โจมตีมา1ว้าวอุ้ยหางสะบัดงั้นตอนนี้ก็ชาร์จไปเดี๋ยวให้เจ้าเต่านี่ช่วยจู่โจมมีพลังอยู่3โจมตีมา2อุ้ยไม่ตายหรอกเพื่อนแต่ก็เกือบชาร์จ4ป้องกัน1แน่จริงก็โจมตีมาเลยเยอะๆพลัง4อุ้ยโจมตีมา1ครับผม แบบนี้ไม่ตายเปลี่ยนตัวกันนิดหนึ่งเจ้าเต่า จัดการเลยเพื่อน นี่โจมตี3อุ้ยสกิดเบาๆ240เฮ้ยเปลี่ยนตัวครับผมเอาเจ้านี่มาอุ้ยพลัง4โอเคแบบนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่เลยเพื่อนเอเดสตัสจัดเต็ม ไม่ตายเจ้าฉลามฟันกรรไกร ว่ายไปก่อนเพื่อน ก่อนจะโชว์เทพมาพลังเขี้ยวโอ้โห ตัวแตกเป็นไงเดี๋ยวจะกัดให้คอของนายนี่หลุดออกมาเลยนะโจมตีมา4ครับผม ไอหลามไม่รอดเฮือถ้าแบบนี้นะครับผมเราก็มาโจมตีให้หมดนั่นแหละจัดการรวบเข้าไป เฮือสุดยอดปิดฉากด้วยเจ้าปลาหมึก ได้เห็นพลังตัวใหม่ไปแล้วนะเปิดซองการ์ด Legendary ได้เป็น โอ้โห โคตรจะเบื่อตัวนี้ <laughs> ตัวอื่นบ้างก็ได้นะจะให้เราอัปเกรดแต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมตรงนี้กันบ้างกิจกรรมที่พี่บอกได้เปิดเป็นพวกการ์ดพวกนี้ต้องมีเจ้าตัวจิ๋ว3ตัวถึงจะสามารถร่วมกิจกรรมได้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาเล่นเอาแบงค์เขียวกันก่อนตัวน้ำมาก่อนแม่ตามด้วยเจ้ากินเนื้อสุดโหดแล้วก็ตัวน้ำอีกตัวนึงนี่เลยจ้า ลุย มาแล้วจ้าโอ้ยดิปโรซูคัสของเรา แม่กัดทีเดียวนี่ไส้เกือบแตก พลัง2อย่างนั้นล่ะ เปลี่ยนตัวครับผมโอ้ย เอาไฮบริดตัวนี้ เฮ้ย โจมตี1ว้าว มีพลังอยู่3เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราควรจะเปลี่ยนเป็นเจ้านี่ ตามด้วยโจมตี2นั่นแหละ จัดการเฮือ เรียบร้อย โอ้ มาแล้วจ้า เจ้าขาใหญ่ โจมตีมา2ครับผม เฮ้ย ตายเลยเพื่อน โอ้โห ถ้าแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาโจมตี2ชาร์จ1โอ้ย ตัวกินเนื้อนี่มันแพ้ทางอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งเร่งความไว เอาละพลัง3ของนายนี่โอ้ย ยังไง โจมตีมา2ครับผมอุ้ย ไม่ตาย มาแบบนี้โจมตี5ครับผม ไม่รอดอยู่แล้วงาบสะบัดหัว ไอ้เคสายโหด โอ้โห โชว์ความเท่กันนิดหนึ่ง เปิดซองการ์ดแบงค์เขียว 30 30 30ร่ำรวยJW 130 ใกล้จะปลดล็อกกิจกรรมใหม่ แล้วก็คราวนี้มีโอกาสได้ โอ้โห หลายตัวนะครับผม บังคับให้ใช้แต่ธาตุเปลือกหอย ใช้เป็น3ตัวนี้ละกันนะ เริ่มมาก็เอาตัวที่เลือดเยอะๆไว้ก่อน นี่ชาร์จไป โอ้ย เจอปลาตัวนี้ โจมตีหรือเปล่ายัง นี่มีเวลาชาร์จเยอะ พลัง3จู่โจมมา3เฮ้ย จริงด้วย โอ้ย 400 กว่า ยังไม่ตาย นี่ คราวนี้นี่โจมตี2ขอลดเลือดนิดหน่อย เป็นไง แล้วก็ชาร์จได้ตั้ง4เลยนะ โจมตี4ชาร์จ4จัดไป ตายซะเฮือไปแล้ว1โอ้ย เจ้าคอยาว แม่ชาร์จมาแบบว่า พลัง6โจมตีมา6ครับผมเอ้ย เรียบร้อยโอ้คราวนี้ ชนะทางอยู่โคตรแรง โจมตี2นี่ชาร์จไป จัดการเฮือ ชนะใสๆ สบายๆเลยเพื่อน อุ้ย โดนมาก่อน จากนั้นนี่ เดี๋ยวให้ดูท่าไม้ตายตัวนี้นะ ว้า ใครเคยเห็นท่าไม้ตายตัวนี้บ้าง ว่ายังพริ้ว ว้าวพุ่งเข้าไปกัดแม่ แต่ละตัวนี่ท่านี่ค่อนข้างแตกต่างกันด้วยนะ หมุนสปิน ขอให้ได้ Legendary หรือตัวใหม่ก็ได้เพื่อนโอ้โหย นี่มันเจ้าสล็อตยักษ์อีกแล้วล่ะเฮ้ยใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เราก็มี JW อยู่ 20,000 กว่าแล้วนะ มีใครที่อยากจะเห็นพี่เปิดแพ็กการ์ด 35,000 ตรงนี้ไหม ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษกันนิดหนึ่งจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดู มีปลาโลมาปลาหมึกแองกิโรซอรัส Gen 2 ทาโบซอรัสแม่จิ้งจกน้ำแล้วก็เหมือนเป็นจิงโจ้ ถ้ามีโอกาสไว้จะเปิดให้ดูแล้วกันนะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กการ์ด 10,000 กันหน่อยดีกว่า ขาดอีกบางตัวที่เรายังไม่มี ขอนกสักตัวได้ไหม เปิดแพ็กการ์ด Legendary ขั้น 3 ขอให้ได้เจ้านกเอ้ยได้เป็น ว้าวนี่มันหมา Legendary ไม่เคยมีครับผมเจ้าตัวนี้โหดน่าดูเลยนะเหมือนไฮยีน่าใครที่อยากจะดู 35,000 ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมแม่จะเป็นตัวพิเศษ VIP Exclusive สำหรับในครั้งหน้าเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะมาทำการเร่งความไวเจ้าไดโนเสาร์จิ๋วพวกนี้ละกันนะจะได้มาร่วมกิจกรรมแบบว่องไวใครที่อยากจะเห็นเจ้า3จิ๋วตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวจะรีบมาต่อให้ดูกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการรีบทำตอนหน้ากันอย่างว่องไวกันด้วยแม่วันนี้ก็ค่อนข้างถูกใจเจ้าฉลามจริงๆสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ